การรับรองบุตรคืออะไร ทำไมเราจึงต้อง มีการรับรองบุตร สวัสดีครับกระผมนายอภิสิทธิ์สุระข่าย นิติกรปฏิบัติการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับโครงการเผยแพร่ความรู้ด้านกฎหมายแก่ประชาชนนะครับ เป็นช่องทางออนไลน์นะครับศาลเยาวชนและครอบครัวได้จัดโครงการนี้ขึ้นนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โรคระบาดนะครับไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ 3 แล้วนะครับ ก็คือจะมีอีก 2 ตอนก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าทุกท่านได้ติดตามใน YouTube Channel นะครับ รวมถึงทาง Facebook นะครับ ประชาสัมพันธ์ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีนะครับ หรือ YouTube Channel นะครับ Juvenile Channel at Udonthani นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะพูดถึงเกี่ยวกับการเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย เรียกง่ายๆว่าที่เราได้เคยได้ยินว่าการรับรองบุตร การรับรองบุตรคืออะไร ทำไมเราจึงต้อง มีการรับรองบุตร สาเหตุที่ต้องมีการรับรองบุตรนะครับ เพราะว่าเมื่อบุตรนะครับที่คลอดออกมานะครับ จากผู้เป็นมารดา นะครับ แน่นอนว่าจะถือว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของฝ่ายมารดา อย่างแน่นอนโดยผลของกฎหมายนะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1546 คลอดมาปุ๊บนะครับ เป็นบุตรของฝ่ายมารดาทันทีนะครับ ไม่ต้องจดทะเบียนไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น เป็นโดยอัตโนมัตินะครับ ผู้เป็นบิดาแหละครับ จะทำอย่างไร หรือตัวบุตรเองจะทำอย่างไรให้บิดาของเขา บุตรของเขา เป็นบุตร เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมาย นี่คือสาเหตุที่จะต้องมีการรับรองบุตร การจะเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของบิดานะครับ ก็มีอยู่หลายวิธี นะครับ วิธีแรกนะครับ ก็เป็นการ จดทะเบียนสมรสนะครับ การจดทะเบียนสมรสกันระหว่าง บิดามารดา นะครับ ภายหลังคลอดบุตรแล้วนะครับ ก็คือ คลอดบุตรออกมาแล้วนะครับ ก็อยากให้บุตรเนี่ยนะครับ เป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของทั้งฝ่ายมารดา ฝ่ายบิดา ก็ไปจดทะเบียนสมรสกันเสียนะครับ จดทะเบียนสมรสตามหลักเกณฑ์ปกติเลยครับ จดที่ที่ว่าการอำเภอต่อนายทะเบียนต่อนายอำเภอนะครับ ตามหลักเกณฑ์ของการจดทะเบียนสมรสนะครับ เท่านี้นะครับ จดทะเบียนเสร็จสิ้น บุตรนะครับ ก็จะกลายเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของผู้เป็นบิดา ทันที นะครับ ย้อนหลังไปถึงวันที่เกิดเด็กเกิดนะครับ สมมติไม่ว่าจะจดทะเบียนช้านานเพียงใดนะครับ หลายผ่านไปหลายปีเด็ก ได้โตแล้วนะครับ เข้าโรงเรียนก็จดได้ ย้อนหลังไปถึงวันที่เกิด มีสิทธิหน้าที่ย้อนหลังกลับไป วิธีที่2นะครับ ที่จะ ทำให้ บุตรนะครับเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของผู้เป็นบิดา ก็คือการจดทะเบียนรับรองบุตรนั่นเองนะครับ แน่นอนครับ ไปที่เดียวกันครับ ที่ว่าการอำเภอครับนายทะเบียนครอบครัว ยื่นคำร้องนะครับขอจดทะเบียนรับรองบุตร โดยผู้เป็นบิดานะครับเป็นผู้ยื่นคำร้อง นะครับแต่ต้องได้รับความยินยอมนะครับจากผู้เป็นมารดาด้วยนะครับ ตัวเด็กด้วยนะครับต้องยินยอมด้วยนะครับ เมื่อยื่นคำร้องนะครับมีผู้ ให้ความยินยอมก็คือมารดากับตัวเด็กให้ความยินยอมจดทะเบียนเสร็จสิ้นครับเท่านี้นะฮะก็กลายเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของบิดา โดยการจดทะเบียนรับรองบุตร แต่ถ้ามารดาไม่ยินยอมล่ะครับ หรือถ้ามารดาไม่อยู่ ไปอยู่ต่างประเทศ ติดตามตัวไม่ได้ ต้องทำอย่างไร หรือตัวเด็กเองนะครับแบบเบาะยังเล็กอยู่นะครับ พูดไม่ได้นายทะเบียนก็ไม่สามารถสอบถามความยินยอมได้ ทำอย่างไร กรณีอย่างนี้นะครับผู้เป็นบิดานะครับจะต้องมายื่นคำร้องนะครับที่ศาลเยาวชนและครอบครัว เพื่อให้ศาลนะครับได้ไต่สวน นะครับว่า ท่านเป็นบิดา ของเด็กคนนี้จริงหรือเปล่า เหตุใด มารดาจึงไม่สามารถให้ความยินยอมได้ เหตุใด ตัวเด็กจึงไม่สามารถให้ความยินยอมได้ ศาลก็จะไต่สวนครับเมื่อได้ข้อเท็จจริงอย่างไร ว่าเป็นบิดากันจริงไม่สามารถอนุญาตให้ความยินยอมได้ ศาลก็จะออกคำสั่งอนุญาต ท่านก็นำคำสั่งเนี่ยครับ ไปจดทะเบียนรับรองบุตรที่ว่าการอำเภอเมื่อจดทะเบียนรับรองบุตรแล้วนะครับ เหมือนกันครับมีผลทำให้เป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของผู้เป็นบิดานะครับย้อนหลังไปนะครับ ตั้งแต่วันที่เกิดนะครับตั้งแต่วันที่เด็กเกิดมีสิทธิและหน้าที่นับแต่นั้นเป็นต้นมาย้อนหลังกลับไป วิธีที่3นะครับวิธีนี้จะเป็นการยื่นคำร้องนะครับขอให้ศาลมีคำพิพากษาว่าเป็นบุตรนะครับชอบด้วยกฎหมายของผู้เป็นบิดาเช่นกรณีที่บิดาเสียชีวิตไปแล้วแน่นอนว่าไม่สามารถจดทะเบียนสมรสได้ไม่สามารถจดทะเบียนรับรองบุตรได้ตัวเด็กนะครับตัวบุตรก็จะต้องมายื่นคำร้องขอต่อศาลนะครับหรือคุณแม่นะครับ มายื่นคำร้องขอต่อศาลถ้าคุณพ่อนะครับยังมีชีวิตอยู่ผู้เป็นบิดา จะต้องมีการฟ้องคดีนะครับฟ้องคุณพ่อเป็นจำเลยนะครับเพื่อที่จะให้ศาลมีคำพิพากษานะครับว่า เขาเนี่ยเป็นบิดาของเด็กนะครับ ก็จะต้องมีการสืบพยานนะครับเหมือนคดีแพ่ง ธรรมดาคดีหนึ่งสำหรับกรณีที่บิดาเสียชีวิตไปแล้วนะครับตัวเด็กนะครับสามารถยื่นคำร้องนะครับขอให้ศาลไต่สวนและมีคำสั่งว่าผู้ตายเนี่ยนะครับเป็นบิดาของเขา นะครับ ก็นำพยานหลักฐานต่างๆนะครับ ที่จะเข้าตามข้อสันนิษฐานของกฎหมายนะครับก็อยู่ที่ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1555 ยกตัวอย่างคร่าวๆกรณีที่พบเห็นบ่อยมากนะครับก็คือปรากฏในทะเบียนคนเกิดสูติบัตรนั่นเองนะครับว่าชายผู้นี้นะครับผู้ตายเนี่ย มีชื่อในสูติบัตรนะครับปรากฏว่าเป็น บิดาของ เด็กคนนี้หรือเขายินยอมรู้เห็นในการแจ้งการเกิดหรือยินยอมให้มีการแจ้งนะฮะแล้วก็ระบุชื่อเขานะครับว่าเขาเป็นบิดาในใบเกิดหรือพฤติการอื่นการอุปการะเลี้ยงดูให้การศึกษานะครับให้ใช้นามสกุลเปิดเผยต่อสาธารณะว่าเด็กคนนี้นะครับเป็นบุตรของเขาเป็นการแสดงพฤติการที่รู้กันอยู่ทั่วไปแล้วว่าเป็นบุตรมีอีกหลายข้อนะครับ แต่ที่พบเห็นบ่อยจะเป็น3ข้อนี้เป็นหลักศาลก็จะไต่สวนนะครับเมื่อได้ความจริงอย่างไรนะครับ สมมุติว่าผู้ร้องนะครับ เป็นเด็กนะฮะศาลก็จะมีคำสั่งว่านายดำนะครับเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของเด็กชายแดงผู้ร้องเท่านี้นะฮะ ก็จะถือว่าเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะตายไปแล้วนะครับเสียชีวิตไปแล้วก็สามารถยื่นคำร้องได้เรียกว่าเป็นการยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่ง ว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายกรณีที่บิดานะครับยังมีชีวิตอยู่ถ้ามีชีวิตอยู่ต้องเป็นคำฟ้องนะครับฟ้องบิดาเป็นจำเลย ตัวเด็กก็ฟ้องได้นะครับไม่ถือเป็นคดีอุทลุมนะครับเพราะว่าขณะที่ฟ้องเนี่ยนะครับยังไม่มีสถานะความเป็นบิดามารดาต่อกันหรือจะเป็นคุณแม่ผู้แทนโดยชอบธรรมนะครับเป็นผู้ฟ้องคดีแทน ก็ได้แต่ถ้าบิดาเสียชีวิตไปแล้วนะครับถ้านะครับตัวบุตรเนี่ยนะครับอายุยังไม่ครบ15ปีบริบูรณ์จะต้องให้ผู้แทนโดยชอบธรรมยื่นคำร้องแทน ถ้าไม่มีผู้แทนโดยชอบธรรมนะครับหรือไม่สามารถ ให้ความยินยอมได้ไม่สามารถดำเนินการแทนได้ก็อาจจะเป็นญาติสนิทนะครับหรือถ้าไม่มีใครเลยนะครับก็สามารถร้องขอนะครับต่อพนักงานอัยการ ปกติแล้วก็จะต้องยื่นคำร้องขอที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดี เพื่อจะขอให้พนักงานอัยการนะครับเป็นผู้ยื่นคำร้องให้แต่ถ้าตัวเด็กนะครับมีอายุครบ15ปีบริบูรณ์แล้วนะครับตัวเด็กสามารถ ยื่นคำร้องได้เองนะครับ กรณีที่ปรากฏว่านะครับผู้ร้องขอนะขอให้ศาลสั่ง ว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายนะครับเป็นผู้บรรลุนิติภาวะแล้วนะครับ ก็คือมีอายุ ครบ20ปีบริบูรณ์ นะครับ ท่านจะต้อง ยื่นคำร้องขอนะครับ ภายใน1ปีนะครับ นับแต่วันบรรลุนิติภาวะนะครับ ถามว่ายื่นเกินเป็นอย่างไร1ปีที่ว่าเนี่ยนะครับ เป็นกำหนดอายุความเนี่ยนะครับไม่ใช่ปัญหาที่เกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชน ศาลไม่สามารถยกขึ้นมาวินิจฉัยได้เองนะครับ จะต้องมีคู่ความยกประเด็นนี้ขึ้นมาต่อสู้ ยกขึ้นมาให้ศาลวินิจฉัย ดังนั้นนะครับแม้จะพ้นกำหนดอายุความ1ปีนับแต่วันบรรลุนิติภาวะนะครับท่านก็สามารถยื่นคำร้องได้แต่ถ้ามีผู้มีส่วนได้เสียคนใดยกประเด็นเรื่องอายุความเนี่ยนะครับขึ้นมาต่อสู้ศาลก็จะต้องวินิจฉัย นะครับว่าขาดอายุความหรือไม่ประเด็นต่อมานะครับ ปัญหาว่าการยื่นคำร้องนะครับท่านต้องมีทนายความหรือเปล่าคำตอบก็คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้หมายความว่าอย่างไรครับ มีก็ได้หมายความว่าท่านสามารถติดต่อทนายความนะครับจัดหาทนายความยื่นคำร้องได้ด้วยตัวเองนะครับ หาทนายความมาเองนะครับทนายความท่านก็จะจัดทำคำร้องเตรียมเอกสารพยานหลักฐานนะครับ เพื่อที่จะยื่นต่อศาลให้ศาลไต่สวน ถ้าไม่มีทนายความทำอย่างไร ท่านสามารถยื่นคำร้องนะครับ ขอความช่วยเหลือต่อสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีที่อยู่ในพื้นที่ของท่านนะครับ แต่ถ้าท่านไม่ขอความช่วยเหลือ ไม่สามารถจ้างทนายความได้ ท่านบอกว่าท่านอยากจะทำด้วยตัวเองทำได้หรือไม่ ทำได้ครับ ท่านสามารถจัดเตรียมคำร้องด้วยตัวเองนะครับ จะเขียนจะพิมพ์ก็ได้นะครับ ตามแบบพิมพ์นะครับ ต้องใช้แบบพิมพ์ศาลนะครับ ร่างคำร้องมาให้ถูกต้องอ่านแล้วเข้าใจ เช่นนี้ศาลก็รับนะครับ ถ้าท่านทำได้ถูกต้องนะครับ ศาลรับคำร้องไต่สวนให้ท่าน ถ้าไม่มั่นใจนะครับ ท่านสามารถเข้ามาปรึกษานะครับ นิติกรนะครับที่ศาลเยาวชนและครอบครัว ปรึกษาที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีก็ได้นะครับ จะมีนิติกรคอยให้คำปรึกษาท่านนะครับ ช่วยดูคำร้องว่าท่านเขียนแล้วเข้าใจได้หรือไม่ ถ้าเข้าใจท่านก็ยื่นได้เลยนะครับ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ท่านสามารถร้องขอทนายความได้ด้วยนะครับ ถ้าท่านยื่นคำร้องนะครับ ท่านเป็นคู่ความในคดีนะครับ หรือแม้แต่ท่านถูกฟ้องก็แล้วแต่นะครับ ถ้าท่านตกเป็นจำเลยในคดีที่ศาลเยาวชนและครอบครัวนะครับ เป็นคดีครอบครัวนะครับ เป็นคดีแพ่งนะครับ ส่วนคดีอาญาไม่ต้องห่วงนะครับศาลจัดหาให้อยู่แล้ววันนี้บังคับนะครับ ถ้าเป็นคดีแพ่งนะครับ ท่านเป็นคู่ความนะครับ ท่านสามารถร้องขอได้นะครับ ให้ศาลจัดหาทนายความให้ท่าน ถ้าศาลพิจารณาแล้วเหมาะสมนะครับ สมควรจัดหาทนายความให้ศาลก็จัดหาให้ครับ โดยเบิกจ่ายจากเงินงบประมาณของศาลยุติธรรมนะครับ จัดหาทนายความให้ นี่เป็นการคุ้มครองสิทธิ์ของประชาชนทุกๆคนนะครับ ในการยื่นคำร้องนะครับ ปัญหาว่ามีค่าใช้จ่ายหรือไม่เพียงใด ค่าใช้จ่ายแน่นอนครับมีนะครับหนึ่งคือค่าขึ้นศาลคำร้องละ 200 บาท และก็มีค่าส่งประกาศส่งเอกสารไม่มากนะครับ รวมๆแล้วก็หลักร้อยบาท ครับผมก็ครบถ้วนครับสำหรับตอนที่ 3 ในวันนี้นะครับกับโครงการเผยแพร่ความรู้ด้านกฎหมายแก่ประชาชนนะครับโดยช่องทางออนไลน์สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ โครงการเผยแพร่ความรู้ด้านกฎหมายของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีนะครับ ติดตามได้ที่ Facebook นะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ ชื่อว่าประชาสัมพันธ์นะครับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีนะครับ YouTube นะครับ ท่าน Search นะครับ เข้าไปที่ชื่อ Channel นะครับ Juvenile Court Channel at อุดรธานีนะครับสำหรับวันนี้กระผมนายอภิสิทธิ์สุรคาย ขอลาไปก่อนครับ ติดตามพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ